กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้พาอีหลาพลอยใสมาเฮียนแพทย์สบายดีปะลุงกันแล้วลูกไว้สวัสดีจ้าใช่ไหมสวัสดีจ้าตูจ้าเอออีหลามายังอีหลามายังนี่มาหาหมอ
มาหมอ
เป็นหยังอีหลาเป็นหยัง
อย่า
บ่สบายบ่
สบาย
เอออีหลาอีหลาปวดหัวซะ
ปวดตัว
อืม
ตัวหายใจยาก
ปวดหัวตัวฮ้อนพาเพิ่นมาหาหมอว่าสิพามาแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเนาะแต่ว่ามันเอ่อเบิ่งอาการเพิ่นอ่าเบิ่งอาการก่อนเมื่อวานนี่คือแบบคือสิไข้พี่น้องเมื่อวานนี่บัดตอนกลางคืนตกมากลางคืนเพิ่นว่าป๊าคิงฮ้อนปานไปช่างปานไฟเลยพี่น้องเนาะเสร็จโตให้ก็บ่ลงเนาะเอ่อไปเดี๋ยวพาเพิ่นเข้าไปหาหมอก่อนอยู่คลินิกพี่น้องเนาะโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแรกๆคิดว่าเพิ่นสิหายซื้อยาให้กินอ่าบ่หายพี่น้องต้องได้มาหาหมอเนาะบ่มาหาหมอบ่ได้โดนแล้วได้เพิ่นบ่ได้มาหาหมอนี่พี่น้องหลายเดือนแล้วเนาะบ่แม่นสิเป็นปีแล้วบ่มื้อนั้นน่ะลงไปเล่นน้ำนำแม่นะก็มื้อนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นรถบ่สบายเลยเนาะอืมอ่าพาคุณหมอมาเรียนแพทย์อีกแล้วมื้อนี้เนาะ
ไข่อีกแล้ววะ
แม่นโอ้บ่ได้เป็นโดนเด้หากะสิเข้าไปเล่นน้ำเด้คนน้อยเอ้อชั่งน้ำหนักเลย
สิบโลกิโล
<laughs> สิบโลสิสามปียังสิบโลอยู่ <laughs>
เป็นยังสาว
สาวน้อยไข้แล้วสบายแล้วไว้
น้ำฝนบ่หรือกินน้ำเย็น
โอ้น้ำเย็น
ลิ้นน้ำตากแดด
น้ำเย็นกะลิดดำนาเด้
เออ
เออไปลงมาลงมา
เออเฮ้ยมากวดเอาไว้
ให้หมอเพิ่นเบิ่งให้เออหน่อยเนาะ
เป็นเป็นจักปีเลย
สองปีแปดเดือนแปดเดือนหรือเก้าเดือนนี่แหละ
บ่สบายไม่ได้อยากมาหาแต่หมอบ่ย้านแล้วเข้ามาน่ะ
กินยาอะไรกันอะไรเนี่ยได้
ได้หาหมอหาหมอแล้วว่ะ
คนเฮาบัดใหญ่ก็เปลี่ยนเนาะ
เออแม่น
อืมตอนน้อยๆย่านย่านให้เพิ่นตรวจลูกให้เพิ่นตรวจ
เออ เบิ่งลูกหล่ะ
ให้เพิ่นตรวจไว้สิได้หายไวๆ
หันหน้าหันหน้าให้เพิ่น
หันหน้าเอ
โอ้คนสวย
อ
คนสวยกินขนมหลายบ่จ้าไปหา
กินยาลดไข้อันตอนตีสามมันก็คือร้อนร้อนแฮง
อืม แต่เก่าเขามีแต่ซักเนาะ
อืม
ไห้สิเว้านะ
เบิ่งคอบัดนี้เบิ่งคอ
อืม
เอาลูกอ้าปากอ้าปาก
เอออาปากอาปาก
อ้าปากขึ้นโอเค
เอ
โอ้ยอาลีดานเด้อนี่
อ อื
เบิดสองข้างเลยผู้จนแดง
อ๋อมาแล้ว
เป็นอีกสองข้างเลย
เคยตอนยังน้อยเพิ่นก็เนาะเวลามาหาก็แบบนี้แหละพี่น้องน้องไป
อืม
บ่อามิดานนั่นเนี่ยคือชงข้างใหญ่ๆอันนี้มันมันสิหายใจ
ไส
แม่นมันมันอัน
บ่ได้
อืม
บีบเข้าไปนี่
เมื่อคืนนี่คือแบบอันนั้นเลยเมื่อคืนนี่
บ่ให้กินหวานกินเย็นเท่านั้นแล้วขนมอม
อ๋ออดเด้อบัดนี้เด้อบัดเช้าจึงกินเด้อยินไว้ล่ะเช้าจึงกินเด้ออ่า
เด็กว่าน้อยเนาะ
อืม
ปอดก็ดีเป็นน้ำคอซื่อๆ
บ่สำบายก็ดื้อได้น้อยๆนี่บ่ได้สนนำไผเด้
เอายามากินเอ้าหรืออยากหยาดก้นนำบ่
ยัดก้นก็ได้
เนาะ
ยัดก้นให้นำ
อืม
ว่าอันเมื่อคืนกินเนาะมันรถอยู่หันก็มันขึ้นมาเลย
บัดบ่ตอนตอนกินยาลดไข้มันก็ลดอยู่บัดแล้วมันบัดมันเบิดพิษมันติมันจั่งอ่า
ก็ขึ้น
ขึ้นอีกเพิ่นนอนยากเมื่อคืนนี่ป๊อ
อามิดานนี่ก็ลูกว่า
จนแบบ
เขาขึ้นนี่ขึ้นน้ำคอเด้ออากาศ
อามิดาน
เออ
เย็นแดเขาสิเฮ็ดให้เขาไข้น้อยอะ
อืม
ลูกลาวคือกันกับคอขึ้นเลยนอนยากแบบมีแต่
เออ
แบบนอนบ่สนิทเลย
ยัดก้นพลอยกองก้นกองก้น
เสื้อดากเสื้อดาก
อืมอืม
อืมเอายามากินเอ้า
อืม อ่า
บ่กินขนมอมนะลูก
บ่เพิ่มกินเด้ออีหล่าเด้อมักข้าวจิฟฟี่เด้
เมื่อนี่ก็แม่เขาอยู่เลย
บ่ไหวบัดนี้อดก่อนหายก่อน
มื้อนะฮะแดดแดดแม่แม่ดำนาลุกลิแม่ไปต้มแล้วก็มามากินแกล้ม
อืม เออ
มาหายาเลยเอายามาเลยจ้า
ไปลูกไป กินแกล้มหน่อยไหวไข่
เอายาเอายา
ไว้
มาหาหมอบ่ได้ย้านเด้บัดนี้นะตะกี้นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยไห้ฮ้องมีแต่อยากเมื่ออย่างเดียวบ่สบายนั่นนี่อีหล่าอยากมาหาหมอบ่ลูก
โอ้สี่สิบเก้า
มาหาหมอบ่บ่มาหาหมออีหล่าบ่สบายมาหาหมอ <laughs> มีหยังอยู่ในก้นฮะมีหยังในก้นบ่
เย็นดาก
เย็นดากบ่
คอ
<laughs> เย็นดาก
บ่ไอนะ
บ่บ่ไอบ่ไอบ่ไอ
บ่มันคือแบบคล้ายๆเพิ่นหายใจยากเด้สงสัยอันอะมิดามันใหญ่บ่
อืม
เจ้าให้เราอ่านแต่เจ้าอันอันเอาโทรศัพท์แยงเบิ่งสิเห็นแดงๆอัน
อืม
ออกมาสองข้าง
โอ้ยหม้องนี้เนาะ
แต่มันใหญ่มันสิใหญ่ผิดปกติแต่พอคนเฮามันบ่ขึ้นมันก็
อืม
อืม
โล่งนะ
ธรรมดา
อืม
ใหญ่อะไรต้องปาดออกได้บ่
กินเช้าบ่บ่มันสิขึ้นเวลาเขาไข่ซื่อๆบ่ได้มันก็ลง
เออ เออ ฮะ
อ่า
เช้าเที่ยงแลงเพิ่นบ่ได้แข่แต่ที่เดียวนี่
เด้อ บ่
อืมบ่ได้ย้านได้นั่นน่ะกินได้
กินได้แล้วอะไรนี่ค่ะ
มีหยังก็กินบัดนี้นะยาเอายาหยังให้ก็กิน
แต่ยังน้อยมีแต่ซัก
ตอน ตอนยังน้อยปั๊มเอาก็ถึกเด้แต่ตอนเอายาไปก็ได้
ซักมีแต่ซักก้นแต่ตอนนั้นเนาะ
อาย
ผู้น้อยจำอะไรเนาะนี่ฮะแม่นบ่
แม่น
ได้สองเลยได้เนาะ
โอ้เพิ่นเพิ่นนั่นไปเฮ็ดเวียกแหละ
เออขอบใจละลาย
ผู้น่ะอะไร
ลูกไปบ๊ายบายไหมไว้
แม่นอยู่เวียงจันทน์พู้น
อ้าว
บ๊ายบาย
ไป
ใหญ่ใช่ไหมคุณน่ะ
สิบห้าปี
ไปเฮ็ดเวียกแล้ว
สิบห้าเลย
เออ
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายขอบใจเด้อซะ
ใจเด้อจ้ะลูก
เออเห็นเรียกเนาะ
เลยเลยไปกลับแล้วขอบใจหลายๆไปพี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วแล้ว
เย็นก้นบ่
อาบิดานขึ้นนี่สองข้างเลยแต่พอเพิ่นจังนอนยากเมื่อคืนนี้แบบ
ยาขึ้นแล้วมันเป็นไข้
<coughs> แบบว่ามันก็ลงลงอยู่แต่ว่าตอนกินยาน่ะบัดนั้นมันมันก็ขึ้นใหม่หั้นนะพี่น้องมันแบบอ่ายาแบบมันบ่ถูกเด้เนาะถ้าจัดยาตัวถูกมันก็สิลงเลยหั้นน่ะ
ทำทำยาล่าแล้วลงแล้วลงเลยเด้อสามแสนห้าสิบ
เบิดเท่าใดฮะ สามแสนปลายบ่ได้อันนั้นเด้
ห้าร้อยไปเลยเนาะสามห้าร้อยเนาะ
ประมาณห้าร้อยบาทพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะส่ำนี้ก็ได้เนาะอ่า
เอ้าโอ้ยนอนท้องเลย
อ่ะสิเดินทางอันน่ะ
ป้าย
ไปบ้านไผ่พี่น้องสิไปหับเอื้อยมาดำนาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี่ก็ไปหับเพิ่นมาเมื่อวานนี่เนาะอ่าอ่ะเสียเงินไปแล้วห้าร้อยบาทสามแสนห้าแม่นบ่
เออ
สามแสนห้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้าร้อยนิดๆนี่แหละเพราะว่า
อืมโอ้เป็นจั่งใดล่ะบ่เป็นจั่งใดล่ะ
มีแห้งสบายใจแล้วเนาะวันนี้อ้าปากดูอ้าปากดูแต่อบิดันเคยเห็นอยู่นะแต่เถื่ออ้าชิ้นใหญ่ๆออกสองข้างแล้วคอมสิบสิบก็เจ้าว่าคำมันใหญ่แห้งหายใจไม่ได้ต้องไปผ่าตัดแต่นี่อันคือแพนค่ะเด้สาวแพนเพิ่นก็ไปสิแหละอายุมันที่ห้าปีคอแก่คอแก่นอนเลยหายใจมันแบบหายใจบ่ได้เลยจนได้ไปผ่าตัดออกจากเขาได้ยาสามอย่างตัวนี้มันเป็นผงว้า
มีแฮงบ่ ได้มาหาหมอแล้วมีแฮงบ่ อืม อืม
แห้งขึ้นแห้งขึ้นได้มีสัตว์อายุลายแล้วก็ใส่แห้งขึ้นแต่เก่าบ่ได้ฮอดสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดอันปริมาณอันความแห้งของยา
มีจักสามยาเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นยาดีไอเอายาดีไอให้อันนี้ดูบาทเดียวพอดีแม่นอะไรยาเดิมๆเราไปใช้แบบเก่าๆจะแก๊
สิ สิกินบ่
จะจะกินกินข้าวก่อนกัดกระเพาะ
อืม <laughs>
ดื้อได้นี่คันบอคันแบบแห้งอะไรพอแหละจังซี่
เพิ่นบ่อันนั้นเดะคันคะแนนเพิ่นเป็นส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นบ่ได้อันนั้นเดะเพิ่นยังลิ้นได้เฉยอืม <laughs> ไปเดินทางพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง คลินิกคนกับคลินิกบักใหญ่ๆ
ไปพี่น้องเอ้ย ไปแล้วบ้าน เดินทางไปบ้านไผ่พุ่นแหละ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันคือฝนสิตกเลยมื้อนี้เนาะ ครึ้มๆจังได๋บ่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนใครแน่ดอกมันบ่แดดปานใด
รถ
โอ้โหอ๋อฝนสิตกเลยมื้อนี้
จังหน่อยก็ฮอดทางมรสุมเลย
ตกนี่งานเข้าแล้ว
ดำนาหนาวแท้ๆ
ตกก็ดีคือกันได้มันสินะ จังน้ำจังมีในไหนาเนี่ย ในไหนาบ่ได้มีน้ำมันบกไวเลยเด้ ดำบ่ทันนี่บกเลยแป๊บเดียว ยามนี้นี่คักอยู่
ตอนยังน้อยมาดุจนจืดนะพลอย
จักเดือนเลยบ่ได้มานี่เนาะ
หึงเลยได้
โดนแล้วได้เนาะ
อือหึงเลย
เป็นเกือบเป็นปีแล้วเขาว่า
แม่น
เพิ่นบ่ได้มาหาหมอ
โอ้ยมารอบแรกกันมื้ออันกินชานอาหารหนูเลย
อืม
แล้วก็ก็บ่ได้มาเลยตั้งแต่ตอนนั้น
อันนั้นสารอาหารหนูบ่เกี่ยวกันกับไข่ดอกอันน่ะ
เออ
อันนี้ไข่ มัน มันผิดตอนไปลิ้นน้ำมันแดดหั่นแหละ
ลิ้นน้ำแดดผัดกลับมากินกระแลมเฮ้
กินกระแลม คืดบัดนะอาบิดาน คนบางคนบ่เคยแบบไปตากแดดอลีรอหั่นนะ มันบ่คือลูกกับเจ้าได้
ลูกกับเจ้ามันแชนแดดแชนนาย
คือลูกคนเป็นโรคกล้ามื้อนั้นผัดว่าลิ้นน้ำอลีรอ
แม่เบิดมือนะ
ลิ้นเบิดมื้อเบิดเว็น
แม่
แบบว่าเพิ่นออกอยู่ออกอยู่ในเฮือนมันก็บ่ได้ว่า อันน่ะแดดเกินไปหั้นเด้ นี่แบบ โอ้ ไปลิ้นตากแดดเต็มที่ไปลิ้นน้ำบาดน้ำบัดน้ำ อิหยังอยู่ในไหนาน้ำพุยซ้ำโอ้
น้ำต้ม
โตก็แดงพร้อม คันพร้อมเพิ่น คักปานหยัง
ชาวบุญโฮมบ่พลอย
ตอนยังน้อยนี่เที่ยวเข้าแบบอาทิตย์ สองอาทิตย์เข้าเทื่อนึง
เดือนหนึ่งเธอกันนะ
เพิ่นก็เดือนหนึ่ง มิวกี้นี่พร้อมกันเลยนะไล่เลี่ยกัน
อืม
คะแนนอยู่นำกันเด้ติดไข่ คะแนนมิวกี้เป็นก็เป็น มิวกี้ สมมุติว่ามิวกี้บ่เป็นเพิ่นเป็นก็ติดนำกันอีก โอ้เริ่มหิวข้าวแล้วป่านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็ดโมงเจ็ดโมงปลายแล้วเด้
เจ็ดโมงแล้วเด้ ใกล้จะฮอดมื้อพายุแล้วได้นี่เจ้าว่าวันที่เช้าปลายเช้าเอ็ดจะสองอันนี้ก็สิบเก้าเลย
เอ๊ะ แม่นบ่ พายุใช่อีก
เอ้าฝนสิตกแฮงเห็นกับเจ้าอัน เด้งขึ้นมาในเฟซเด้
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
สิบเก้า
สิบเก้าเช้าเนาะ
ฮอดทางแหว่เลย ทางโค้งใช่ด้วย ทางแหว่ก็จะมาเห็นทางแหว่ใช่ทางโค้งเลย
ฮอดแล้วฮอดทางแหวบ้าน ไผ่แล้วพี่น้อง ทางไปบ้านบากประมาณสิบสองกิโลเข้าบ้านเฮานี่ประมาณวัง ห้าหรือว่า
ไปกว่าและเจ็ดหก
เอ้า ประมาณหกเจ็ดซะ ประมาณหกเนาะ หก บ่หกกับเจ็ดกิโลเนี่ยพี่น้องเอ๋ยเนาะมองทางแหวเนี่ย ประมาณนี้แหละ เพราะว่าไปบ้านบากก็ประมาณสิบสองเด้มันก็บ่ได้ไกลกันปานใดบ้านบากกับบ้านไผ่
บ้านบ่าคือบ้านต้นนพุละว่าบ่แม่นบ้านครัวนี่นะวะ
เลยบ้านเฮากาดไปเด้
เออโอ้ประมาณเจ็ด
ประมาณหกเจ็ดอยู่เข้าบ้านเฮา ประมาณนั้นแหละ
ทางเขาบ้านไผ่โหดได้ น้ำเจ้ามัน น้ำพ่นบ่ทันได้แปลง คนขับรถ
สั่นเลยพี่น้องเอ้ย
ฉันจะเตือน
บ่เป็นหยังนั่งรถใหญ่ คือรถจักรเด้เอ้ยบ่คือรถไถเด้
อืม อยากชักยาบ่ อืม
ไปพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันพุ่นแหละอยู่เฮือนเฮาพุ่นแหละบัดนี้เนาะ เบิ่งบรรยากาศนี่ ย้อนยกไป ในหลายปีพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวสามสิบพุ่นแหละคิดว่า
แก่ว่าจังคนแก่
ไปไปไป
มันแก่
เอาตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านตัวเองเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านไผ่เมืองจำพร เพื่อสิมาฮอดกะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันธรรมดา คอยมาฝนก็กำลังสิตกนี่นี่นี่กระจกนี่ตกแล้วลิ้นๆมาแล้ว ฝนตกลิ้นๆพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศโอ้ยคักกะลียามนี้ยอมรับเลยว่าคัก อ้าวมือ มือมือมือ มือถือกันนั่นถือ ไฟฉุกเฉินแหละ มีแต่ต้นมะม่วงเด้อ หมู่บ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นมะม่วงหลายเด้ ข้างทางนี่เต็มไปด้วยมะม่วง ต้นมะม่วงหลาย โอ
เขียว้ ทุบใส่หันเด้อหอย
วางเด้อ
เกี่ยวออกเลย
แขวออกเป็นวีเด้อ
ม่วงสุกเหลืองอยู่นี่โอ้แดงอยู่ เรียกม่วงขายบ่ขาด คันเห็ดม่วงแพทย์ก็ขี้ด้าน
ปีนี้มะม่วงหลายเลย
มันลายแล้วก็ขี้ด้าน
ถ้าพอแล้วก็เก็บให้งัวกิน มัน บ่มีไผซื้อ เฮ็ดมะม่วงแผ่นก็ขี้คร้านบาด อ่าฮอดทางแวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางเขาเพื่อนเพิ่นช่วยเขาเพื่อน
เด็กน้อยมาแต่ไสบาด
ขางโรงเรียน
เอา
เอ้าเอ้าพ่อแม่ไม่ใช่นี่ ฮะ
ใส่เด็กพ่อแม่ไปทางใด อับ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  เอ่อ
มังลำไยกับพวกเนี่ยโหโอ้จ้ะ โพดโฟ
ลำไยกระดกเลย
ลำไยนี่ เพื่อนแออัดตะลี
อ๋อ มันก็ เฮือนเนาะมันถี่กันเด้มันก็ธรรมดาแหละ เนาะโอ้มาแวดมาแวด อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดเรียบร้อย ฮอดเฮือนแล้วไปไส อยู่อยู่บ่ <laughs> โอ้เว้า ซุมที่สิไปดำนาหั้นแหละ ไป นิว อ่า แต่พ่อก็สิไปบ่ เอาสิไปแล้ว เออ เออไปไปไปซะเนาะ บ่บ่เพิ่นสิไปลาวเพิ่นว่า อันน่ะเอาหมกหุ่งลงเมียนก่อนก็ได้ หมกหุ่งในรถน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงสิเปิดให้ เอาลงเบิดบ่มาหุงนี่
แล้วก็สอบมาลงเบิดเอา
ในกระสอบ
กับผักต้ม
เออผักบุ้ง อ่ะผักบุ้งตัวนี้บ่เฮ้ย
เออผักบุ้งก็บ่มีบางหุ่ง
อ่ะ บ่แม่น อืมนั่น ขึ้นนิ้ว อืม อ้าวมัน ไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตอนนี้ก็มาหับ อ่าซุม อ่าน้อง ดัดนิ้วแล้วก็กับแม่ยังเหลือน้องแพงพี่น้องอยู่เฮือนเพิ่นพู้นแหละเนาะ อ่าเฮือนก็สิประมาณนี้แหละแออัดกันพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ รถก็สภาพยามฝนโอ้พี่น้องเนาะบ่อยากคิด เอาโอเคขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่สู่ทุกคนเด้อที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องพาน้องพลอยใส อ่ามาเรียนแพทย์แล้วก็มารับ อ่าซุมเอื้อยไป ดำนาซอยพี่น้องบ่บักยำใหญ่เพิ่นก็ได้โคตรดกเลยเนาะ อ่ายามนี้ก็ เนาะยามไร่ยามนาพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็สิเงียบๆแหน่ขนาดว่าบ่แม่นยามนาก็เงียบคือเก่าเนาะ อ่ายามบุญพู้นแหละ อ่าคนจั่งหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเขาเจ้ากลับมาจาก เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ประเทศไทยพู้นแหละช่วงนี้ก็เฮ็ดงานอยู่ไทยหลายเดะพี่น้องเนาะเรือนหลังนี้ก็หาเงินอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพิ่น อยู่หลายปีเนาะเพิ่นจั่งได้เรือนหลังงามๆแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเอ้าโอเคพี่น้องไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่